คณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานราชการด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้านางศิรานีหารสารครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ผลสัมฤทธิ์ของการปฏิบัติงานจะประเมินตามตัวชี้วัด ทั้งหมดเก้าตัวชี้วัดจำนวนข้อมูลสารสนตัวชี้ วัดที่หนึ่งข้อมูลสารสนเทศซึ่งรับผิดชอบจำนวนสองตำบล หนึ่งตำบลโพไซและตำบลสองคอนซึ่งจะประกอบ ด้วยข้อมูลทั่วไปข้อมูลภาคีเครือข่ายข้อมูลภูมิปัญญาข้อมูลแหล่งเรียนรู้และข้อมูลความต้องการของชุมชน ตัวชี้วัดที่สองระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการปฏิทินการปฏิบัติงานประกอบด้วยข้อมูลดังต่อไปนี้ หนึ่ง ข้อมูลพื้นฐานของแต่ละตำบลประกอบการจัดทำแผน สอง มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม มีการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.อำเภอประจำปีงบประมาณ สองห้าหกห้า สี่ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการรายบุคคลผ่านระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ห้า สรุปผลการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆตามแผนที่ได้กำหนดไว้ ตัวชี้วัดที่ห้า ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า จำนวนนักศึกษาม.ต้น เจ็ด คน ระดับม.ปลาย ห้า คน รวมทั้งสิ้น สิบสอง คน นักศึกษาเข้าสอบ สิบเอ็ด คน ขาดสอบ หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวชี้วัดที่หก ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน นักศึกษาที่รับผิดชอบแบ่งเป็นระดับประถมศึกษาหนึ่งคน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สามสิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สามสิบหก คน รวมนักศึกษาทั้งสิ้น หกสิบเจ็ด คน นักศึกษาเข้าสอบ หกสิบสี่ คน ขาดสอบ สาม คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวบ่งชี้ที่เจ็ด จำนวนกิจกรรมโครงการในการส่งเสริมสนับสนุนประสานงานติดตามผล จะยกตัวอย่างจำนวนสองโครงการนะคะ หนึ่ง โครงการพัฒนาผู้เรียนส่งเสริมความรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพประจำปีงบประมาณ สองห้าหกห้า สอง โครงการ โครงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมและอนุรักษ์ทรัพยากรในชุมชน ตัวบ่งชี้ที่แปด จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ซึ่งจะนำเสนอเพียงสองโครงการ หนึ่ง โครงการฝึกอบรมภาษาอังกฤษเพื่อ สื่อสารด้านอาชีพ สอง โครงการจัดส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงพัฒนาการทางกายจิตและสมองผู้สูงอายุ เก้า ตัวบ่งชี้ที่ เก้า จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งกศน.อำเภอโพธิ์ไทรได้รับมอบหมาย ให้ได้รับผิดชอบงานพัสดุซึ่งได้มีการจัดทำ จัดอบรมโครงการใช้งานในระบบบริหารจัดการจัดซื้อจัดจ้าง ด้วยระบบ อี พี เอ็ม เอส เพื่อพัฒนาบุคลากรด้านพัสดุและส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงานด้วยระบบออนไลน์ และร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันแม่แห่งชาติ สอง ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ สาม ร่วมจัดนิทรรศการประเมินสถานศึกษาพอเพียงที่กศน.อำเภอตระการพืชผล สี่ ร่วมจัดนิทรรศการงานเกษียณระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือณกศน.จังหวัดอุบลราชธานี แนวทางการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice เรื่องการเพิ่มร้อยละการเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน จุดประสงค์และเป้าหมายคือ หนึ่ง เพื่อพัฒนา ทักษะการเรียนรู้ของนักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง เพื่อมุ่ง เน้นให้ผู้เรียน นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับ จากการเรียนไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด สาม เพื่อปลูกฝังนักศึกษาให้มีความรู้มีน้ำใจ มี วิระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สี่ เลอเลิศร้อยละการเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ ของการเรียน สำหรับในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า รับผิดชอบนักศึกษาทั้งหมด หกสิบเจ็ด คน นักศึกษาเข้าสอบ หกสิบสี่ คน ขาดสอบ สาม คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจึงได้นำเอานักศึกษาเข้าสอบแต่ละภาคเรียนมาเป็น Best Practice เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานที่ดีต่อไป ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ